สวัสดีครับ วันนี้ออกมาอีกแล้วครับ ช่วงนี้งานนอกเยอะฮะ วันนี้ไปทางเพชรบุรีฮะ ออกจากบ้าน ออกจากโรงงานประมาณ 8 โมงครึ่งฮะ ตอนนี้อยู่แถวนครอินทร์นะ ไม่รู้ถึงกี่โมงไม่รู้นะ ดู GPS ก็อยู่ประมาณ 3 ชั่วโมง 27 หรือ 208 กิโล เวลาถึงระบุไว้ที่ตอน 11 และ 12 โมง 50 นะเที่ยง 50 นะครับ อัดคลิปเล่นๆนะฮะ ตอนนี้รถติดมากเลยครับ มีภารกิจด่วนนี่ครับ ไปกรมชลประทานนะฮะ แก่งอะไรนะแก่งกระจานนะครับ ก็ยังไม่เคยไปนะ เดี๋ยวลองดูว่ามันว่าจะไปถูกหรือเปล่า ตาม GPS นะตอนนี้ GPS แดงเผือกนะฮะ ตอนนี้วิ่งได้49 กิโลเมตรนะฮะนาฬิกาใน <laughs> รถอาจจะไม่ตรงนะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเจอในคลิปหน้า